สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางสูตรเด่นล่าง ที่2สูตรนะครับอาจจะเป็นสูตร แบบ2ตัวกับแนวทางสูตร เด่นล่าง แบบ4ตัว คลิปนี้ผมจะมาชมกันนะครับ สำหรับแนวทางงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 อันนี้จะเป็นทางเลขล่างนะครับเด่น4ตัวครับออก63เสียจริงงวดที่39ครับหลังจากที่สูตรหลุดไปในงวดที่ออก06เป็นงวดที่สูตรหลุดนะครับถูกกลับมาเดินต่อนะครับได้4งวดติดนะครับ มาที่เลขนี้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับเลข3เป็นเลขที่ชนกัน แทบทุกสูตรเลยนะครับ ปรากฏว่ามาจริงเนาะมาที่หลักหน่วยครับซึ่งจะมีสูตรเทียบชนหน่วยล่างนะที่ผมให้ไปนะครับ จะเป็นแบบเทียบชนกัน2สูตรนะครับเป็นสูตรแบบ3ตัวเนาะ2สูตรนั้น ชนได้เลข3นะครับ มาจริงเนาะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ2สูตรนี้นะครับผมลงไว้ให้แล้วซึ่งจะมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับพร้อมกับวิธีคิดนะ2สูตรปากหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับ จะเป็นสูตรเด่นล่างนะครับ2ตัวเดินดีคือสูตรนี้นะครับกับ อีกแนวทางคือแบบ4ตัวนะครับ สูตรนี้ได้0กับ3นะสูตรนี้เด่นที่10ล่างครับออก6 3นะครับงวดที่8ครับ ไปที่หลักหน่วยครับ เข้าตัวเด่นนะครับมาตัวที่2นะครับออก6 3ซึ่งใน7งวดแรกนะครับที่ผ่านมาสูตร มาที่10ล่างนะครับงวดที่8สูตรได้0กับ3นะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่มาดูกันครับ อันนี้เป็นงวดแรกครับได้7กับ0ออก0 6นะครับงวดแรกสูตรมาหลัก10นะครับงวดที่2ได้8กับ1ครับออก8 7งวดที่3ครับได้9กับ2ออก2 0ก็มาหลัก10นะครับงวดที่4ได้0กับ3นะครับออก0 6งวดต่อมางวดที่5ในงวดที่5สู่ได้6กับ9ครับ ออก9 1นะครับ งวดที่6ได้2กับ5ครับออก2 6งวดที่7สู่ได้2กับ5ออก5 0งวดที่8สู่ได้0กับ3ออก6 3ใครตามแนวทางสูตรนี้อยู่ในคลิปนี้ จะคำนวณให้ดูกันนะครับ ซึ่งใน7งวดแรก นะครับสู่มาที่10แรกนะครับ งวดที่ผ่านมาสู่ ไปที่หลักหน่วยแรกนะครับออก6 3นะครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดู ตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ก็มาคำนวณ ไปพร้อมกันครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้หลักแสนบวกกัน3ครั้งบวกกับหลัก พันบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักร้อยครับบวกกับหลัก10บนบวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย8คงที่ หลัก พันบวกกัน3ครั้งครับ6 38นั้นได้8เนาะลองบวกเทียบกันครับ6บวก8ได้14บวก2เป็น16บวก6 22 29 37นี่คืองวดแรกครับสูตรได้7กับ0ออก06นะครับ นี่คืองวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับคืองวดที่ออก06ต่อมาครับงวดที่2สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับหลักพันบวกกัน3ครั้งบวกกับหลักร้อยบน10บนบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย8คงที่ ในงวดที่2แนวทางสูตรนี้ครับบวกกันได้8กับ1ออก8 7เข้าที่ตัวแรกครับ มาที่ตำหลัก10นะครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่3เรามาลองคำนวณเทียบกันครับ สูตรนี้ครับหลักแสนบวกกัน3ครั้ง หลักพันบวกกัน3ครั้ง บวกกับหลักร้อยบน10บนบวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนครับบวกกันด้วย8คงที่ ในงวดที่3งวดนี้ครับแนวสูตรนี้บวกกันได้9กับ2ออก2 0งวดต่อมางวดที่4สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งครับหลักพันบวกกัน3ครั้ง บวกกับหลักร้อยบน10บนบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนนำบวกด้วย8คงที่อีกครั้งครับ5บวก7ได้12 12บวก35 22บวก8ได้30งวดที่4งวดในงวดนี้สูตรได้0กับ3ครับ มาที่ตัวแรกครับ ถูกเป็น4งวด ต่อมางวดที่5แนวทางสูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับบวกกับหลักพัน หลักร้อยบวกกับหลัก10บนบวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย8ของที่ในงวดที่5แนวทางสูตรนี้ครับบวกกันได้6กับ9ออก9 1ครับ สถิติงวดต่อมางวดที่6 สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับ หลักพันบวกกัน3ครั้งบวกกับหลักร้อยบน10บนบวกกัน3ครั้ง หน่วยบนบวก ด้วยเลขคงที่คือ8ครับ ในงวดนี้ครับแนวทางสูตรนี้บวกกันได้2กับ5ครับ ออก2 6ต่อมา งวดที่7สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้ง2คูณ3เป็น6หลักพันคูณ3ครับได้15บวกกับหลักร้อยบน10บนบวกกัน3ครั้งนำบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย8คงที่ ในงวดนี้ครับบวกกันได้2กับ5ซึ่งจะมี2งวดนี้ได้2กับ5ครับออก50ต่อมาครับงวดที่8ในงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้เรามาลองคำนวณ เทียบดูครับ วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักพันบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบนบวกกับหลัก10บน บวกกัน3ครั้งหน่วยบน บวกกัน1ครั้งบวกด้วย8คงที่ครับในงวดที่ผ่านมาแนวทางสูตรนี้ครับบวกกันได้0กับ3ออก6 3จากสถิติแนวทางสูตรนี้ครับเด่นที่10แรกนะครับแบบ2ตัวเดินดีนะครับก็ งวดที่8นะครับสู่ ไปที่หลักหน่วยนะครับ ได้0กับ3ในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่9นะครับใครตามอยู่มาดูกันครับคลิปนี้ผมจะคำนวณ ไว้ชมกันนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ หลักแสนบวกกัน3ครั้งครับ หลักพันบวกกัน3ครั้ง หลักร้อยบวกกัน1ครั้ง10บนบวกกัน3ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบน นำบวกด้วย8คงที่ครั้งครับ7บวก2ได้9บวก8 17บวก8 25 33 8ครับ ตัวแรกที่ได้งวดนี้คือ8ครับ บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ ได้เท่ากับ1งวดเก่าคือใบนี้ครับ สูตรได้0กับ3ออก6 3นะครับนี่คือสูตรเก่านะครับ ที่ยัง ติดมาล่างอยู่เนาะแบบ2ตัวเดินดีนะแนวทางสูตรนี้ นะครับ วันนี้เป็นงวดที่9นะครับแนวทางสูตรนี้ได้8กับ1นะครับ แนวทางสูตรนี้ครับเด่นล่างแบบ2ตัวเดินดีนะครับ ทางเดินเลขล่างแนวทางสูตรนี้ครับงวดนี้เป็นสถิติงวดที่40นะครับ สูตรในงวดนี้ได้7 8 9 0นะครับ สูตรนี้เคยหลุดนะครับเคยหลุดในงวดที่ออก06นะครับสูตรกลับมาเดินต่อ4งวดติดนะครับ ก็งวดนี้ครับได้7 8 9 0เนาะ อันนี้คือแนวทางเด่นล่างนะครับแบบ2ตัวในคลิปนี้ครับ สูตรได้8กับ1นะครับ จากสถิติ นะเด่นที่10ล่างนะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณานะครับ สู่งวดนี้ได้8กับ1แนวทางสูตรนี้ครับ ตั้งแต่งวดแรกถึงงวดที่8ยังไม่มีงวดที่สู่ มา2ตัวเลยนะครับ งวดนี้ครับได้8กับ1นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณานะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ